เดตล่าสุด แฮชแท็ก นิกกี้ก้อย ทั้งคู่ออกมาแถลงแล้วนะคะว่าเลิกกัน แต่ดาอยากให้ทุกคนได้ฟังในสิ่งที่เขาไม่ได้พูด และได้เรียนรู้อะไรจากคลิปนี้ ฝากกดติดตามแชร์ repost และฟังคลิปนี้ให้จบเพื่อรับข่าวพลังบวกค่ะถามว่าสิ่งที่นิกกี้เป็นผิดไหม หรือสิ่งที่ก้อยตัดสินใจมันผิดไหม มันไม่มีอะไรผิด ไม่มีอะไรถูกเลย สิ่งที่ดาได้เรียนรู้นะคะ มันคือเรื่องของความเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันเคารพตัวเอง เคารพผู้อื่น เคารพแฟน ให้เกียรติแฟนหรือเปล่าให้ทุกคนตั้งใจดูดีๆนะคะสำหรับอวัจนภาษาของนิกกี้และก้อยได้เรียนรู้ ก้อยเป็นคนที่ออกมาพูดอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็ชัดเจนกับความรู้สึกนี่คือความรู้สึกของคนที่ move on ได้แล้ว ตัดภาพไปทางนิกกี้นะคะ ก็คือไม่สามารถอยู่นิ่งอยู่เฉยได้ สายตาเนี่ยหลบอยู่ตลอดเวลา มันเป็นสายตาแล้วก็ภาษากายของคนที่กำลังรู้สึกเศร้าโศกเสียใจ ที่เพิ่งรู้สึกอกหักดามองว่าปัญหาของคนทั้งคู่เนี่ยน่าจะเกิดมานานแล้วนะคะ แต่ว่าก้อยเนี่ยเขาเป็นคนที่ตกผลึกได้ก่อน แล้วก็จบก่อน ตามทฤษฎีของคนอกหักเนี่ยมีห้าเลเวล เมื่อเราอ่ะยอมรับความจริงได้เมื่อไหร่เราก็จะ move on จริง ๆ ดูจากลักษณะภายนอกแล้วเนี่ย คุณก้อยนี่เขา move on แล้ว แต่คุณนิกกี้เนี่ยน่าจะเพิ่งเริ่ม stage แรก ๆ เท่านั้น มาฟังคลิปนี้แล้วไม่แปลกใจเลยค่ะ เพราะว่าคุณแม่คือ safe zone ของคุณก้อยนั่นเองใครเลิกกันมันไม่สำคัญเท่าใคร move on ได้ก่อน แต่ถ้าตัวเราล่ะ ต้องอกหัก เราอ่ะจะ move on ได้ไวเท่าก้อย คุณอยากเข้าใจตัวเองและเข้าใจผู้อื่นเหมือนที่ดาได้วิเคราะห์ให้ฟังเมื่อกี้ ดามีคอร์ส Wonderful Space พื้นที่ปลอดภัยฮิวใจให้พลังบวก เราจะรักตัวเองได้อย่างเต็มร้อย และเราจะเข้าใจผู้อื่นได้อย่างแท้จริง สนใจสมัครหน้าโปรไฟล์ TikTok WonderDA Story เลย